สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พุทธจักราศีกับแม่หมอเออร์วิ่น รายการที่พาคุณไปสำรวจดวงดาว และเสริมพลังด้วยบุญบารมี วันนี้แม่หมอจะพูดถึง 5 อันดับราศีที่ดวงร้ายหรือดวงดับในครึ่งปีหลังพ.ศ. 2568 ตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคม 2568 อิงจากโหราศาสตร์สากลที่ทั่วโลกจับตา ปีนี้ดาวพฤหัสบดีเคลื่อนจากราศีเมถุนไปราศีกรกฎในเดือนสิงหาคม ส่วนดาวเสาร์ในราศีมีน และดาวมฤตยูในราศีพฤษภอาจสร้างความท้าทายให้บางราศี แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ แม่หมอมีเคล็ดลับแก้เคล็ดแบบพุทธะมาให้ มาดูกันว่าราศีไหนต้องระวังบ้าง อันดับ 5 ราศีเมษ ราศีเมษ คุณเหมือนนักรบที่เจอสนามรบสุดหิน ดาวมฤตยูในราศีพฤษภกระทบในเรื่องการเงิน อาจมีค่าใช้จ่ายไม่คาดคิด หรือลงทุนแล้วสะดุด การงานต้องระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ความรักอาจมีเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ คำแนะนำแก้เคล็ดแบบพุทธะ ทำบุญถวายแสงสว่าง เช่น เติมน้ำมันตะเกียง หรือสวดมนต์บทชินบัญชรเพื่อปัดเป่าอุปสรรค และควบคุมอารมณ์ให้เย็นลงค่ะ อันดับ 4 ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ราชสีห์อย่างคุณ อาจเจอพายุเล็กๆ ดาวเสาร์ในราศีมีน ส่งผลให้การงานมีความกดดัน อาจเจออุปสรรคจากผู้ใหญ่ หรืองานที่ต้องแก้ไขซ้ำ การเงินต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรัก คนมีคู่ต้องสื่อสารให้ชัดเจน คำแนะนำแก้เคล็ดแบบพุทธะ ทำบุญบริจาคน้ำดื่มหรืออาหารแห้งให้วัด และสวดมนต์บทรัตนสูตร เพื่อเสริมพลังใจและขจัดปัญหา อันดับ 3 ราศีมังกร ราศีมังกร ดวงคุณเหมือนปีนเขาที่เจอทางชัน ดาวเสาร์ในราศีมีน สร้างบททดสอบในเรื่องการสื่อสาร อาจมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือการเจรจา การเงินต้องระวังการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป ความรักคนโสดอาจรู้สึกเหงา คำแนะนำแก้เคล็ดแบบพุทธะ ทำบุญด้วยการบริจาคหนังสือธรรมะ หรือสวดมนต์บทพาหุงมหากาพย์เพื่อเสริมสติปัญญาและความอดทน อันดับ2ราศีพฤษภ ราศีพฤษภ ดวงคุณเจอมรสุมจากดาวมฤตยูในราศีของคุณเอง การงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงกะทันหัน เช่น ปรับโครงสร้างทีมหรือโยกย้ายตำแหน่ง การเงินต้องระวังการตัดสินใจที่หุนหัน ความรักอาจมีปัญหาจากความดื้อรั้น คำแนะนำแก้เคล็ดแบบพุทธะ ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อปลดปล่อยสิ่งติดขัด และสวดมนต์บทโพชฌังค์ปริตรเพื่อเสริมสุขภาพและพลังใจ อันดับ1ราศีกันย์ และราศีที่ต้องระวังที่สุดคือ ราศีกันย์ ดาวเสาร์ในราศีมีนตรงข้ามกับราศีคุณ สร้างความท้าทายในทุกด้าน การงานอาจเจอปัญหาความล่าช้า หรือความกดดันจากหัวหน้า การเงินต้องระวังการใช้จ่ายเกินตัว ความรักทั้งคนโสดและมีคู่ ต้องระวังการทะเลาะจากเรื่องเล็กน้อย คำแนะนำแก้เคล็ดแบบพุทธะ ทำบุญถวายสังฆทาน หรือบริจาคของใช้ให้ผู้ยากไร้ และสวดมนต์บทเมตตาใหญ่ เพื่อสร้างพลังบวก และลดความขัดแย้ง และนี่คือ 5 ราศีที่ต้องระวังในครึ่งปีหลังพ.ศ. 2565 ค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวไปเพราะดวงร้ายแก้ได้ด้วยใจที่มั่นคงและบุญบารมี หมั่นทำบุญ สวดมนต์ และตั้งสติให้ดี แล้วทุกอย่างจะคลี่คลาย เจอกันใหม่ในพุทธจักรราศีกับแม่หมอเออร์วิ่น สวัสดีค่ะ